โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft Server TKz Server นะครับผมวันนี้เราจะมาตีมังกรกันนะครับจาก part ที่แล้วนะครับที่ผมได้ลงเหมืองไปแล้วก็ผมได้ไปเล่นนอกรอบมานะครับตอนนี้ก็
อยู่หน้าห้องแล้วมัน
full กันแล้วนะครับผม
ดังไหนเหี้ย
นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาตีมังกรกันเลยนะ
เจอไงเหี้ย
ครับ
เจอไงสัตว์ตอนเนี้ย
เดี๋ยวรอสมาชิกสักครู่นะรอสมาชิกในเซิร์ฟสักครู่นะครับเดี๋ยวเขากำลังเข้ามากันนะครับผม
อยู่ใน
เรามาเปิด คลิปกันรอสักครู่นะครับผม
เอ๊ะเอาตกลงมาใช่ไหม
เขาเปิดกันตอนไหนเนี่ย
เอ้ยมาแล้ว เอ้ยเปิดคลิปเปิดคลิปเปิดคลิป
ไม่เคยรอเลย
เปิดแล้ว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 
ไปดาวผมมาเอาไปก่อน เดี๋ยวผมไปเอาแกะผมขอนอนก่อนไปดาว
มันไม่ได้มารับผมเลยดิ
พี่บินกับ
มารับผมเลยดิ
ด้วยนะครับวันนี้เราจะมาตีมังกรกัน ก็ ถึงแม้มันจะช้าไปแต่ก็ แต่ของผมก็ไม่เต็มแต่
ดีเลยอ่ะ
หาย
ใช่
คือแบบว่าพี่หมาดีเลย
พอไหม
เนี่ย
พร้อมพร้อมพร้อมแต่รอสมาชิกก่อนรอสมาชิกก่อนรอสมาชิกก่อน
เออเรา
เอาแล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในดีเอ็นแล้ว
โอ้โหไม่มีใครรอเลย
ยังไงดีแล้ว
เฮ้ยไปดาวอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้นายอยู่ไหน
จะลุยกันเลยไหม จะลุยกันเลยไหม
บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
โอ้โอ้ชิบ
เอาแท็กด้วยกันเพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมมา
เขาลุยเลยอ่ะลุยเลยก็ได้ปะลุยเลยลุยเลยลุยเลย
เนี่ย
ใครมีเตียงบ้างใครมีเตียงบ้างแบ่งมาหน่อยใครมีเตียงแบ่งมาหน่อยมีเตียงไหม
เอ๊ะ เราผมแจ้งอยู่กับผม
เอ็งต้องเซ็ตพิกัดไว้แล้วนะลบ
แบ่งเตียงมาหน่อย
ไอ้ที่กัด
1851ลบ
ไป
ผมติดสู้กับเอเดอร์แมนอยู่
อ่า
เอาถังน้ำมาไหม
ตามมาตามมา
แบ่งเตียงมาหน่อยครับแบ่งเตียงมาหน่อย
ตามมาตามมา
ใช่ถังน้ำผมไม่มีอ่ะแบ่งเตียงมาหน่อย
ตามมา
อ่ะ
เตียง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 ฮัลโหลเตียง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 
ไหน
ด้านหลัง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 อาร์ตขอเตียงหน่อย
เดี๋ยวนึง
มีใครมีเตียงบ้าง
ผมมี
เฮ้ยไปตรงนี้
มีเตียงแล้วฝากโยนมาหน่อย
จริงจริงไกลจริงไกลจริง
เอาใคร
อ่ะ
หาย ทางมาทำไมวะเนี่ย
แป๊บนึง2,000
โอ้โห
เดี๋ยวนะมันควรเป็นนี่หรือเปล่า ลืมไปแล้วว่าทำไงวะ
เนี่ยตามมาตามมา
เอ๊ะผมจะนอนอยู่
มันวางนี้ไม่ได้อ่ะวางมันต้องวางบล็อกข้างบนอ่ะ
นี่มันก็ขอที่มาบ้าน บ้านเลย
อือหือ
หนีกันหนีกันหนีกันแยกตัวกัน
โอ้โหมันวางดักนี้จะวางเตียงไงเนี่ย
เอามาดิ
ถูก
แนะนำทุกคนเปิดกดF3B นะเปิด hitbox นิดนึง
3D ปะไม่ใช่
F3B ครับ
3D
F3B F3B
เอ้ยใช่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  3D จะวางใจละ
ใช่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 ไม่ไปนึงนะ
โอเคโอเคโอเคระวังระวัง
เออใช่เราต้องวางบล็อกนี้มันถึงจะวางเตียงง่ายหน่อย รอ hitbox หัวมังกรมาตรงนี้เราค่อยกดเตียงนะ hitbox หัวมังกรตรงหัวเตียงแล้วค่อยกดเตียง มาอยู่ตรงนี้กันตายหมดนี่ไม่เอานะ
มาที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่
ใครมี จัดการเสาด้วยจัดการเสาด้วยจัดการเสาด้วยเสานู้นยังไม่หมด อุ้ย พยายามอย่าอยู่ตรงกลางนะเดี๋ยวมังกรพ่นพิษมาเดี๋ยวมันจะนี่ กดด้านนอก
เห็นมังกรอ่ะ
โอเคมังกรมาแล้ว เรามารอหัวเรามารอดู
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
หัว อุ้ยไม่ลง มันไม่ได้ obsidian อ่ะมันเลยอันนี้ยากอ่ะ ใครตายอ่ะ
ผมเอง
มันไม่ใช่ obsidian ทำไมไม่ขาย วิไปเอา obsidian มัน
โอ้ผมตายพี่นี่ไงไอพี่พี่พี่ช่วยผมหน่อยพี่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 ช่วยผมหน่อย
นี่ไง
เดี๋ยว
หนึ่ง
ทัน
ใคร
500แล้ว500แล้ว
ได้ obsidian ละ ได้ obsidian แบบโคตรไว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะผมยาวไหม
ไม่ได้ละแบบโคตรไว
เอ๊ะทำอันนี้ก่อนที่มันในที่มันระวัง Enderman อะ
อุ้ย
บังเกอร์รับ Enderman บังเกอร์หลบ Enderman อะตอนเนี้ย
ไปโดน Enderman คือทำอันนี้เลยนะ
ไม่แล้วมีคนมาตีกี่คนเนี่ยตอนเนี้ยทำไมรู้สึกเหมือนเหลือคนเดียววะ
เข้าเลย
กำลังไปตอนนี้กำลังไปตอนนี้กำลังไป
พี่ของผมของ โอ้ my god เตียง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 
มาเขาอยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ไหนอ่ะ
เตียงเตียงอยู่กับผมไป
กำลังตาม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 
พี่พี่พี่เอาเตียงเอาเตียงไปพี่เอาเตียงไป
เรือเจอแล้วเจอ
พี่พี่พี่เอาเตียงไปพี่เอาเตียงไป
ต้นเรือ
เอ้า ให้หมดเลยฝากช่วยกันหน่อยดิ
มีเรือป่ะมีเรือป่ะ ครับเรือครับเรือ ครับเรือไหน
ครับเรือล็อก Ender
ครับเรือ
ครับเรือล็อก Ender Dragon เหรอ
อยากผมไม่มีขวานว่ะเดี๋ยวนะ
เรือ
เอ็น
โอ้ยกระตุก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 
เรือไหนวะ
พี่ ได้เลย เอาไปหนึ่งแป๊บนึง
เนี่ยป่านี่ไง
ทุกคนว่าเราจะฆ่ามังกรได้ภายในกี่นาที
เก็บบ้านแป๊บนึง
มา
ไปไหนคิดเลยต้น
มาตามมาเร็วๆ
ไป ไม่เอาจริงโอเคมากันนะ
เอ้ยจัดการเสาหน่อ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 ย
โอเคมาไปกันหมดเลยอ่ะ
ลบเท่าไหร่ลบมีลบ
ลบเลยนะ
มีถูก ละถูกละ
เสาเหลือเพียบเลยเสาเหลือเพียบเลยจัดการเสาหน่อย
ครับ
ใครมี hammer ใช้ hammer ขุดขึ้นได้นะ
อ่า
แต่มันช้าเราต้องใช้บล็อกเราต้องใช้บล็อกมาข้างๆเฮ้ยมังกรมาตรงกลางแล้ว
ทางทิศนู้นระหว่างทางทิศนู้น
อุ้ยวางไม่ทันอ่ะวางเตียงไม่ทันอ่ะ ไม่มีน้ำอ่ะไม่อยากสู้มังกรอ่ะ
ไปเก็บโกโก้เก็บโกโก้
ได้ได้ได้
ใครมีถังน้ำบ้างไหมใครมีถังน้ำบ้าง
ได้ได้แล้ว
ใครมีถังน้ำบ้างตอนนี้
ไปเลย
ไปเออ
ทุกคนอยู่ไหนกันอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีบล็อกว่ายน้ำผมมีบล็อกว่ายน้ำ
อยากได้ถังน้ำอยากได้ถังน้ำตอนนี้อยากได้ถังน้ำ
ไปตรงนู้นไปทิศนู้น
ทุกคนอยู่ไหนกันอะ
กำลังไปครับ
ตายกันหมดเลยเหรอ
ให้มันหลบบังเกอร์ก่อนนะ
ตายกันหมดเหรอ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าแต่ที่รู้ๆผมไปกับคนนึงผมไปกับโก้อะ
ตามที่มานะ
ไปตรงนี้เลยเหรอ
ไม่หมายถึง3คนที่มาเมื่อกี้ตายกันหมดเลยเหรอ
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆผมไปกับพี่โก้
ไปที่นู้น ไปที่นู้น
ตอนแรกผมไปกับพี่โก้
ไปที่นู้นไปที่นู้น เฮ้ยพิกัด-5ไอ้ต้อง-5แล้วอ๋อต้องลงพื้นดินอีก
ถ้าผมจะลั่นกว่าก็คือสตองโฮมันเกิดอยู่นั่นแหละได้ มันเกิดอยู่บนพื้นดินนะมันจะลั่นกว่าตอนเนี้ย
ไม่ขุดทางลงไปแล้วโคตรกว้างเลยทางลงโคตรกว้างเลย
เดี๋ยว
ไม่ได้เอาเตียงมาว่ะ
หาย
ไม่มีเตียง save ให้มีเตียง save ให้
โอเคไม่จะนอนมันจะมืดแล้วน่ะ
ไม่มั่นใจ โอ้ไม่มีใครสู้มังกรช่วยเลย ไม่มีถังน้ำไงเลยไม่กล้าเล่นอ่ะตอนเนี้ย
แตงโมอ่ะ
มีถังน้ำไหมมีถังน้ำไหม ฮัลโหล
โอ้โหบ๊อบว่ายน้ำ
มีขอหน่อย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 ใครมีขอหน่อย
มาเลย
ลึกนะลึกนะ-5ลึกอะ ตกเรือแล้วนะ
ใช่ ผมมีที่ขุดคูณสามอ่ะ
เสานี้ ในทางน้ำในทางน้ำ
เอาดี
โอเคสวย
ขึ้นหน่อย
จัดการเสาหน่อยจัดการเสาหน่อยเสาหมดยัง เปิด F3B และ F5 ดู เหลือเสานู้นเหลือเสานู้นเหลือเสาตรงนู้นกับสองกรง
ได้ที่คุณอัดของนี่ กินอะไร
เหลือเสานี้เดี๋ยวจะ
เอาไปลุย เอาไป
อุ๊ย โอ้
ใกล้ถึงแล้ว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 
เอ้า ชิบหายละเมย์จะบอก เมย์จะบอก
เก็บต้นไม้ดีกว่าไปปลูกที่บ้าน เฮ้ยหมู่บ้านล้าง
ทุกคนเมย์จะบอก
อุ้ย หมู่บ้านล้างอ่ะ
ไม่ มีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอก คืออย่าเล่นเตียงนะ
โอ้จม
ใครได้กันวะ
ไม่เหรอ
ไม่แล้วคือเล่นเตียงไงตอนนี้เล่นเตียงแล้วมันเกิดใน DN อะ
เดี๋ยว
เล่นเตียงแล้วมัน
เปิดน้ำบอก
save ไม่เล่นเตียงแล้วมันเกิดใน DN มัน save ใน DN เลยอะ จะออกไอเดียทีเนี้ย
ตรงนี้ เรา8517229อุ้ย ไอ พิกัดไอแซดนี้บอกมาถึงบอกอะไร
ใคร
บอกอะไร
ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ขอของเลยขอบล็อกนิดนึงขอบล็อกหน่อยมีบล็อกไหมมีบล็อกไหมมีบล็อกไหม
ฮัลโหลได้ยินไหมแซดบอกอะไร ไอ้นี่ไง
แต่
ใครมีบล็อกขอบล็อกหน่อยขอบล็อกหน่อยเร็ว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 
อันเนี้ยใครมาวางเนี่ยใครมาวาง
แต่ แต่ 340แต่340 ไหมอ่ะ
พอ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 
มันมี200อ่ะ แต่นี่คืออะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ ใครวาง
อะไรกันทำ
เฮ้ยดาบนี่ใครเอามามีคน มีคนมาอ่ะ
ครับเห็นดูไหมเห็นดูไหมเห็นดูไหม
อะไร เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย
มาเลยมาเลย มาดิ
มาดิเฮ้ย
เฮ้ยมาดิ
มาดิ เฮ้ยมาดิ
รักษามารักษามารักษามา
ตายตายตาย
ฮะ
ไอ้ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ลงอุ้ยฮัลโหลอันนี้ได้ยินไหมเนี่ย
ใครทำอะไรกับม้า
สามตัวล้วนไปยิงมัน
ย้ายย้ายย้ายหนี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 
นี่ไงนี่ไงมาแค่มา เร็วเร็วเร็วมาให้เนี่ย
มามา
มา เอ็กมาเอ็กมาเอ็กไงมาเอ็ก
ลงรูเลยลงรูเลย เข้าน้ำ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 
มาดิมาเลย
ใครอยากเล่นเตียงไหมใครอยากเล่นเตียงไหมมีใครอยากเล่นเตียงไหม อยากเล่นเตียงไหม
มาดิ มาเลย
กล่องตายเพียบเลยอะ
โดน
โดน
โดน โดน
โดน แก้แก้แผลใช่ไหม
โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แก้
อืมใจเดี๋ยวไม่โดนช่วยด้วย
มันพ่นมันพ่นมันพ่น
Enderman ตีโคตรแรงเลยครับ
เล่นเตียงมาขอเล่นเตียงหน่อยขอเล่นเตียงจะเล่นเตียง
โหเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
เล่นเตียงเลยจะ
ไหนวะ
อ่า
เล่นเตียงจะเล่นเตียงเล่นเตียงหน่อย ขอดูเตียงมากครับขอเตียงหน่อย
อะไรนะ
Enderman ตัวไหนเล็งกูเนี่ย
เองมา
Enderman ตัวไหนเล็ง
มันมาแล้ว
เอาขึ้น
โดน
อ้าว
เอ้า ไม่เป็นไร save อยู่ save อยู่
อะไรนะ
ใครเล่นเตียงใน DN อ่ะใครเล่นเตียงใน DN ออกไม่ได้นะ
ผมขอเล่นเตียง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 
จะบอกว่ามัน save จุดเกิดใน DN มันออกไม่ได้นะ
ไม่ save
ไม่มัน save มันจะ save จุดเกิดใน DN ถ้าเล่นเตียงอ่ะ
อ้าวหายไม่เลยละ ไม่เลยละคือพอ จะตายแล้วเหลือครึ่งหลอดอ่ะ ธนู
ผม
ไม่มีอ่ะ
ไล่ทีธนูอยู่
โอเค
ธนูไม่มีอ่ะ
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรมันทับ MVTP ได้ทับ MVTP ได้ มันน่าจะเป็นเพราะมาติวคอมันเลยไอ้นี่มันเลย save
โอ้ตาย
อ่า ไป เอ้ยต้องเปลี่ยนสล็อตเหรอ ต้องเปลี่ยนสล็อตไม่ไหนอะไรก็ได้
หวาน
ระวังครับระวังระวังระวัง
ตาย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 
เนี่ยลืมผมลืมเซ็ต
เอาลืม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 เสื้อผ้า
ใครมีไม้บ้างใครมีไม้บ้างใครมีไม้บ้าง ใครมีไม้บ้างขอทำโต๊ะค้ำให้หน่อยใครมีไม้บ้างทำโต๊ะค้ำให้หน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมลืมเซ็ต
จะตาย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  ใกล้จะตายแล้ว ตายแล้วสวย มีคนได้ achievement คนเดียว โอเคได้ครับ
เรียบร้อย จบละ
เอ้าโทษโทษโทษ
โอ้โห
ไม่ผมลืมเซตอ่ะแล้วทีนี้ของแม่งตกอยู่ในดี
อันไหนบ้างวะ
ขวานี้ขวานี้อะไร
ขวา ดิ
ผมลืมเซต จบละ
นี่
พี่ผมลืม
ไอ้เหี้ยได้หัวมังกรได้หัวมังกร
ข้ามเลย
พี่ผมลืมเซตอ่ะ
เอาเลยกลับมา ก็บอก จบแล้ว
ผมลืมเซต
เฮ้ย ขอนะ
เป็นมังกรใครอ่ะ ขอมังกรชน
ไม่ผมลืมเซ เชี่ย นี่มันเอาของคนอื่นได้ไหมอะแบบสมมติว่าตายแล้วเอาของคนอื่นได้ไหมอะ
ได้
ดาบเลยเนี่ยดาบพิษเนี่ย
ไม่ได้
ได้เอาของคนอื่นได้
ได้เอา
มันเอาของคนอื่นได้
เราต้องก็อะไรเนี่ย
ป่ะใครจะไปหาปีกต่อบ้างใครไปหาปีกต่อบ้าง
จะไปแล้ว แต่ได้ของอะไรก็ไม่รู้ละบ๊ายบาย
ใครไปหาปีกต่อบ้าง
เชี่ยผมไปหาปีก
แต่ได้ของอะไรก็
ไอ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 ไปเปล่าไอไปเปล่า
หา
นู่นนู่นนู่น
ฮะ
ไอไอไอ ไอได้ยินไหมไอไอ
ผมเหรอ
ไอไอไอ
ไม่ไป
ไอ ไอทำไมเสียงเมาจังอะไอมีไม้ไอมีไม้ไหมมีไม้ไหม มีไม้ไหม
เอาปะ
เข้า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 
เอาปะ
เข้าแต่มีใครมีไม้มั่งใครมีไม้มั่งครับ
มีผมมีหินเยอะเลย
อ่าไม่อยากได้ไม้อะอยากได้ไม้อยากได้ไม้ทำมันไม่มีอันนี้อาหารอะ
มี11อันมี11อันมี11อัน
ทำโต๊ะค้าให้หน่อยทำโต๊ะค้าให้หน่อย
มามา นู่นนู่น เลยไปเลย
ไหน
แม่ไปแล้ว
อยากได้ไหมบังโต๊ะค้าให้หน่อยทำโต๊ะค้าให้หน่อย
ได้
มันแม่นจังวะ
ยัง
เลยฉันไป ใส่ดาบ มาละ
มาแล้วมึงอะ แม่เจ้า
เรียบร้อยมาละถึงละ
เราใช้สูตรหาพายชามไหม
เฮ้ยจะตกกระตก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 
หลายอย่างเลยหาย
แล้วจะกลับไงอ่ะ
เดี๋ยว MVTP กลับก็ได้สำหรับคนที่มาเดี๋ยว MVTP กลับให้
มี เป็นโพอยู่
ต้องใช้คำสั่งกลับ
เฮ้ยอย่าเดินชนอย่าเดินชนจะตกจะตก ตก
มีใครที่เล่นเตียงไหมเมื่อกี้มีใครที่เล่นเตียงไหม
ไม่มีอ่ะ
หาปีกให้โอปามแล้วก็
โอเคถ้าใครไม่ได้เล่นเตียงกลับได้ปกติแต่ถ้ามีใครเล่นเตียงเดี๋ยวต้องใช้คำสั่งกลับ
ไม่แต่ตอนเนี้ยผมอะลืมของไว้ที่นู่นอะเพราะว่าผมไม่ได้เซ็ตแล้วตอนเนี้ยผมเกิดบ้านอะ
ก็กลับไปเอา อ๋ออ๋อจะอ๋อลืมของที่ DN เหรอ
ใช่ไม่คือผมไม่ได้ลืมของหรอก
มี
แต่ผมตายที่
อันอยู่
DS แล้วทีเนี้ยมันในนั้นอะของมันหายอะ
มีใครมีไม้บ้างมีใครมีไม้บ้าง
เชี่ยเชี่ยของหายแล้วตอนเนี้ย
พูดหู
อยากได้อันนี้ อยากได้อาหารอ่ะใครมีอาหารบ้างใครมีไม้บ้าง
โดนลงที่
ใครมีไม้บ้างครับวางไม้ให้หน่อยวางไม้หน่อยเอ้ยขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยใครมีไม้บ้าง ขออาหารหน่อยขออาหารหน่อยขออาหารหน่อยอาหารหน่อยอาหารหน่อย อาหารอยู่ไหน ทำตัวค้าให้หน่อยทำตัวค้าให้หน่อย
แบบ ของผมหายถ้าเขาส่ง กุหลาบได้ไอ้สีฟ้า
ทำตัวค้าให้หน่อย
ไอ้ฮะ ตอนนี้กำลังขับไปเกียร์
โอ้ยเรื่องเหลือ 0.5 เรื่องเหลือ 0.5 ช่วยด้วยเรื่องเหลือ 0.5 ขออาหารหน่อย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 ไม่มีอาหารไม่มีอาหาร ขออาหาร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  จะตายแล้ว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 อยากได้อาหารมาก หยิบอาหารไม่ได้อะไม่กล้าหยิบ อุ้ยอย่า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  ใครอุดน้ำใครอุดน้ำ อุ้ยมีตัวหนึ่งเล็งอยู่
ไม่ได้ไม่ได้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตอนนี้ใคร
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งช่วยหน่อยตัวหนึ่งช่วยหน่อย
เซิร์ฟในที่ตรงไหนที่จะไม่ไอ้ที่อยู่บ้าน
อยู่บนห้องเนี่ย
ไม่น่าจะยังไม่ได้เพราะว่าตอนเนี้ยมาออกมาแล้วอะไม่ได้อยู่ที่นู่นอะ
มีตัวหนึ่งเล็งอยู่อ่ะช่วยหน่อย เนี่ยตัวเนี้ยช่วยหน่อย
ไม่ได้
ได้มาสามอยากได้สักอีกอันหนึ่งอะ
ไหนต่อดี
โอเคป่ะพอใจละ
เฮ้ยเจอปราสาทเหรอวะ
อ๋อเลย
ใช่ไหมใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มองผิด
ไปเลยไปเลยไปเลย
ช่วงเราจะเจอปราสาทกันกี่โมง
ฮะ
เราจะเจอปราสาทกันกี่โมง
ไปทางนู้นอ่ะ
ต่อไป
ขับเนเนอร์ที่แม็กซ์แม่
โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้ย
ไม่เอานะต่อบล็อกอยู่ในเซิร์ฟรีเนี่ย ไม่เข้าเซิร์ฟเลยนะ
ตอนนี้ใครก็ได้ดูของผมไปหน่อยได้ไหมว่ากล่องผมหายยัง
หายหาย
ไม่ก็บล็อกอยู่แค่ก็บล็อกอยู่
บล็อก
แต่
ใครก็ได้ต่อแทนหน่อย
กล่องไอ้ที่ตายนี่หายใช่ไหม
ใครก็ได้มาต่อบล็อกแทนหน่อย
หายหาย
หายหายหาย
ใครอยู่ โอ้
ขอเลย
ไอ้เนี่ยไปเก็บของผม
อุ้ย
เฮ้ยเห็นป่ะเฮ้ย
เนี่ย
ไม่ถึง
ไม่คือผมไปตีมังกรใกล้ๆอะแล้วอยู่ดีๆมันก็ตายเลยอะ
ก็ตายดิเพราะว่า damage มังกรไง ทุกคนมาถึงปะไม่ถึงเลี้ยวขวาดีกว่า
ไม่ผมไปเล่นเตียง เตียงไหนเนี่ยนะ หนังกับเบสบอลตีเยอะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวฟ้าบิดโชว์ไหม
ไม่พูดถึงแล้ว
ไม่ถึงหรือเปล่าไม่อยากเสี่ยงอ่ะ อีกนิดนึงแล้วกัน
เนี่ย
ถึงเหรอ
ไปถึงเอ้ยถึง เกือบลงเดอะวอยอ่ะ ของไหนเยอะแต่เป็นของสำคัญก็ได้
โอเคถึง แต่ไม่มีอาหารน่ะอยากได้ไม้อะตอนเนี้ยอยากได้ไม้
ไม่29
ใครมีไม้มั่งมีไม้ไหม ไม่มีไม้กันเลยเหรอ
มีแอปเปิลอยู่มีไม้แอปเปิล
ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
มีไม้แอปเปิลมีไม้แอปเปิลอยู่ก่อน
เฮ้ยสปีอ่ะ
เออได้เลยจะทำอาหารไม่ใช่หรอก ลง double shulker มาแล้วนะ อ้าว โอเคโอเค
ไม่คิวเลยแอปเปิลบอกเลยยังหลักจริง
ทุกคนว่าเราจะเจอ เอซิตี้กัน เมื่อไหร่
เจอปราสาทอะเร็วๆนี้
เจอปราสาทแต่เราจะเจอเรือไหม อ้าวอยู่ไหนกันอ่ะ
โอ้ยโอ้
อยู่ไหนกันอ่ะ
เรียบร้อยโลกตาย
ตายกระตก
อยู่ไหนกันอ่ะ
โอ้โห ไม่ ไม่ตกตาย
คิดว่าทางนู้นน่าจะมี
ข้างบนอ่ะมีใครมีนะ
ขอฟาร์มบล็อกเป็น
-3,000
โอ้ไม่มีประสาทสักตัวเฮ้ยอะไรเกาะใหญ่วะ
ขอฟาร์มบล็อกเป็น
ประสาทครับ
แอดหน่อยมาน้ำหน่อย
เราอยู่คนละที่กันอะ
เอาน้ำ 4,000แล้วอ่ะ
เราอยู่คนละที่กันอะ
ตอนนี้ใครมีนั้นบ้างอะเพชรบ้างขอหน่อยจะเอาไปครับ เพชรอะ จะฟาร์มใหม่หมดเลยตอนเนี้ย
ไม่ละ ผมคนไปตกบางกอกได้ตกปลาบ้าน
ตกมานอกโลกใครอะ
มา อาร์ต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 
พวกคุณไปตกบางกอกผมตกปลาอยู่หน้าบ้านอ่ะ
เอา ไม่มาด้วยกันอ่ะ
ผมที่ตามผมเลยนั่งตกปลาเลย
ไม่มาด้วยกันอ่ะ
ผม เกียดเดินครับ
โอ้
เดินมาป่านนี้เจอเกาะใหญ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ประสาทเลย
เลย
เดี๋ยว
เขา
เดี๋ยวไว้รีดีเอ็นเดี๋ยวอันนี้ใหม่
ผมครับ
ผมเจอเกาะใหญ่อะ
อ้าวแอดผมติดในเกม
<laughs> เราอยู่คนละที่เดียวกัน
ไม่ติดในเกม แก้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย F A 6 S
มันกลับโลกปกติไม่ได้
โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอน เจอ เอซิตี้เลยดีกว่า